ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
จังหวัดเชียงรายจัดพิธีส่งตัวนักกีฬา โค้ช ผู้ฝึกสอน สู้ศึกราชบุรีเกม และเมืองโอ่งเกมส์ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ได้จัดให้มีพิธีส่งตัวคณะนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และผู้ควบคุมทีมของจังหวัดเชียงราย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ ครั้งที่ หก หรือเมืองโอ่งเกมส์ ณ จังหวัดราชบุรี โดยในพิธีส่งตัวทีมนักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ควบคุมทีมในครั้งนี้ มีนางอุบลรัตน์ พ่วงภิญโญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีส่งตัว พร้อมรับมอบป้ายการสนับสนุนงบประมาณ เสื้อวอร์ม เสื้อกีฬาจากทางจังหวัดเชียงราย จากภาคส่วนราชการและเอกชนต่างๆ โดยมีนางชยานันท์ เชื้อศิริถาวร ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวรายงาน และยังได้รับความเมตตาจากพระพุทธิยานมุนี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน
จนได้เสก
จังหวัดเชียงราย ให้ความเมตตาปะพรมน้ำมนต์
ได้ อธิษฐานให้
สวดมนต์ให้พรแก่คณะนักกีฬาก่อนที่นักกีฬาผู้ฝึกสอน
นักกีฬาทุกท่าน ได้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่
ผู้ควบคุมทีมจะร่วมกันสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราช
มีอุปสรรคปัญหาใดๆ
เพื่อเป็นสิริมงคล และร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกต่อไป สำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดเชียงรายส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชนิดกีฬา มีนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และผู้ควบคุมทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ ครั้งที่ หก เมืองโอ่งเกมส์ จำนวน สิบ ชนิดกีฬา ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักกีฬาผู้ฝึกสอน และผู้ควบคุมทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ทั้งนี้นักกีฬาจากจังหวัดเชียงรายที่มีอายุน้อยที่สุด ที่เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายไปร่วมแข่งขันที่จังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ คือเด็กหญิงกชกร กลิ่นแก้วนรงค์ หรือน้องดิสนีย์ อายุ เก้า ขวบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ เป็นนักกีฬา เอ็กซ์ตรีม ประเภทโรลเลอร์ฟรีสไตล์